สวัสดีครับ มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญนะครับ เสือสาริกานะครับ ทุกครั้งที่ผมเน้นคือ step แรกคือเราไปเดินตลาดก็ต้องดูสีของเขี้ยวเสือนะฮะพอเดินแล้วสะดุดตาคือสีของเสือต้องเป็นเทียนสีส้มนะสีเหลืองหรือสีส้มนะผมเน้นเสมอนะเสร็จปุ๊บเราไปดูปุ๊บเราก็ต้องหยิบขึ้นมาดู
หยิบขึ้นมาดู
เพราะมันเขียวเขี้ยวมันตัวเล็กเราก็ต้องหยิบขึ้นมาดูก็ต้องเอากล้องส่องพระมาส่องดูให้ได้หน้าต้องเป็นหน้าแมวหูหนูตาลูกเต๋านะตาม step หน้าแมวหูหนูตาลูกเต๋าพอได้อย่างนี้ครบมาดูหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูยันแล้วก็ต้องมาอยู่น่องก็ต้องมียันเลอะเลอนะตรงน่องเนี่ยต้องมียันเลอะเลอเลอะเลอนี่ต้องกลับหัวกลับหางนะครับที่หลวงพ่อปานท่านเซ็นไว้กลับหัวกลับหางนะครับยันเลอะเลอ
ยันก็คมชัดอยู่นะอาเตีย
ครับพอเสร็จจากน่องปุ๊บเราก็ต้องหันมาดูนะไอ้ตรงหน้าแข้งนะเราต้องมียันอุนะครับหน้าแข้งจะมียันอุทั้งสองข้างเลยนะที่หลวงพ่อปานท่านเซ็นไว้เสร็จแล้วเราก็ต้องดูที่ปลายคาง
ครับ โอ้ชัดเลยอาเตียเลข 7 เนาะ
นะ ปลายคางเลข 7ไทยนะเห็นนะเลข7ไทยนะครับพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงไอ้เล็บขาต้องมีข้างละ4นะ
จะได้ครบ
ให้ครบ16นะ16มงคลโสรสผมเน้นเสมอนะเล็บสำคัญนะครับ
ต้องคมชัดนะอาเตีย
คมชัดและต้องได้ข้างละ4ด้วยนะครับ
ไม่ควรจะขาดนะอาเตียเนาะ
ไม่ควรจะขาดเพราะว่าถ้าเกิดมันในนั้นมันคนขาดไปนานแล้วนี่ผมเช่ามาทุกตัวไม่เคยมีขาดเล็บสักครั้งเลยนะถ้าเป็นของหลวงพ่อปานนะจะได้ข้างละ4เสมอและคมชัดและลึกด้วยนะมีมิตินะครับเสร็จจากเล็บแล้วเราก็มาต้องมาดูที่ใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็ต้องมี3ยันนะผมเน้นเสมอใต้ฐานสำคัญนะมีใต้ฐานมียัน3ยันด้วยกันคือยันสาริกาหรือว่ายันกอหญ้านะครับแล้วก็มียันอุแล้วก็ยันเลอะเลอที่หลวงพ่อท่านเซ็นไว้
ไม่เคยขาดนะอาเตียครบ
ไม่เคยขาดนะตั้งแต่เราทำคลิปมาไม่เคยเห็นว่าขาดสักยันหนึ่งเลยฮะ
เราก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันนะอาเตีย
ครับผมแล้วก็คมด้วยนะ
อาเตียไปเช่ามาอาเตียก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันแต่ว่าถ้าได้
ไม่รู้จักครับ
step นี้อาเตียหยิบเลย
ผมมองทุกวันว่าดูเข้ามาเหมือนกับที่ผมบอกฮะเราอะดูทุกวันดูทุกวันดูซ้ำๆๆอะเราก็จะมีความชำนาญ
ครับ
พอเรามีความชำนาญเราได้มาตัวหนึ่งพอเราได้มาตัวหนึ่งปุ๊บเราก็มีเป็นครูละตัวหนึ่งสองตัวสามตัวเราเอามาดูอยู่เรื่อยๆแต่นี้เราก็ไม่มีการพลาดแล้ว
ต้องมีองค์ครูตัวครูก่อนเนาะอาเตีย
ใช่เราจับมาได้แล้วพอได้แล้วพอเราได้เราใจรักเราก็ต้องมาดู
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอาเตียก็จับแบบนี้มาให้ดูนะครับจับแบบนี้มา
จับผิดจับถูกนะฮะ
นี่ครับไม่เหมือนกันเลยนะอาเตีย
ไม่เหมือนกันพอเราใช่พอเรามีหลักให้เราจับแล้วเนี่ยเราไปที่ไหนเราไม่พลาด
จับเหมือนกัน ครับ
นะฮะไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่คุณดูคลิปผมนะฮะไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ดูแล้วเนี่ยคุณเดินตลาดได้เลยฮะผมว่าคุณไม่มีจะพลาดผมว่าไม่น่าจะพลาด
นะครับ
ครับผมได้เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานแท้ๆนะฮะผมบอกเลย
อุ่นๆนะอาเตียอุ่นใจไว้สะสมนะอาเตีย
ครับผมเพราะว่าผมเก็บเขี้ยวเสือนะผมเป็นคนชอบเขี้ยวเสือแล้วเขี้ยวเสือที่ผมสะสมอะนะเขี้ยวที่บอกว่าได้มาเนี่ยเป็นตั้งให้ดูนะ
ครับ
ได้
นี่ต่อไปเราก็จะมาดูเขี้ยวถัดมานะอาเตีย
ใช่
นะครับเดี๋ยวอันนี้เราวางให้ดูก่อนไม่เหมือนกันนะทุกท่านดูดีๆนะดูดีๆนะครับ
นะหัวจะโตกว่านะ ครับหัวจะโตกว่า
ก็ แกะคมชัดแต่ก็มี
มีมิติลึกนะ
ใช่ครับแต่อาจจะเก่ากว่าแก่กว่าเห็นไหมสีเนี่ยครับสีไม่เหมือนกันนะอาเตี๋ยเนาะ
เนี่ย ไม่เหมือนครับก็ปลายเขี้ยวตั้งแต่ตัวไม่เหมือนกันฮะ
นะครับดูรู้เลย นะครับแต่ต้องโทนนี่แหละคือต้องเป็นสีส้มห้รือ
ส มเทียนเหลืองครับผม
นะครับเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเนาะตอนนี้ก็ฝากติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมกับอาเตียด้วยนะขอบคุณมากครับทุกท่านสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ